สวัสดีครับ พบกับBARBOSSAนะครับ วันนี้จะมาขยายพันธุ์ต้นกระบองเพชรหูกระต่ายนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ไปติดตามชมกันเลยครับ เพื่อนๆเลือกกิ่งต้นหูกระต่ายที่จะนำมาชำนะครับ ผมจะเลือกกิ่งนี้นะครับ มีหูสองหูแล้ว แตกหน่อออกมา แล้วก็ใช้มีดธรรมดาเนี่ยครับ ตัดลงไปเลยที่โคนมัน มีดนี้ต้องสะอาดนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องล้างให้สะอาด เพราะว่าป้องกันการฆ่าเชื้อนะครับ ต้นไม้จะได้ไม่เป็นแผล เดี๋ยวเราก็จะปูนแดงทานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับคือน้ำปูนใสหรือที่ได้มาจากปูนแดงนะครับเพื่อนๆ ผมไม่มีปูนแดง ผมเลยไปเอาน้ำปูนใสมานะครับ ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ นี่ครับ เราจะนำตัวแคคตัสที่ได้มาเมื่อกี้ที่เราตัดนะครับ มาจุ่มน้ำปูนแดงไว้ แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็นำขึ้นเลยครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันเชื้อรานะครับ กันรากเน่านะครับ ส่วนแผลนี้เพื่อนๆก็สามารถหยดน้ำลงไปได้ หยดปูนแดงลงไปได้นะครับ น้ำปูนใส เพื่อป้องกันเชื้อราเหมือนกันครับเพื่อนๆ แล้วก็รอให้แห้งนะครับ เท่านั้นเลยครับ ต้นนี้ก็สามารถนำกลับไปวางที่แดดได้เหมือนเดิมเลยครับ ส่วนต้นพันธุ์เมื่อกี้ก็ได้แห้งแล้วนะครับเพื่อนๆ เราก็จะมาทำการปลูกลงกระถางกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่ดินลงไปก่อนเลยครับ ตักดินจนเต็มเลยนะครับเพื่อนๆ ดินที่เราใช้เนี่ยนะครับ บางคนก็จะใช้เป็นพวกพีทมอสหรือเป็นดินภูเขาไฟ แต่ผมใช้เป็นดินธรรมดาเนี่ยครับเพื่อนๆก็ปลูกได้เหมือนกันนะครับ แค่เราเข้าใจธรรมชาติของมัน มันก็จะเจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ นี่นะครับ เราเกลี่ยดินนะครับ เราจะไม่กดดินลงไปแน่นมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เราเจาะรูตรงกลางนะครับ เพื่อให้หูกระต่ายของเราสามารถปลูกได้ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็ค่อยทำการกลบดินรอบๆโคนนะครับ ให้มันแน่น การล้มนะครับ เมื่อเวลาเรารดน้ำ เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆก็สามารถเติมดินได้อีกนิดหนึ่ง แคคตัสหูกระต่ายนี้ปลูกง่ายนะครับเพื่อนๆ ช่วงแรกนะเพื่อนๆก็ ไม่ต้องรดน้ำก่อนนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 7-10 วัน เพื่อนๆก็ปลูกไว้ในที่ร่มไม่โดนแดดด้วยนะครับ เพื่อกันการรากเน่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็นำหินมาโรยได้ โรยตกแต่งเลยนะครับ เพื่อนๆก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ เกลี่ยหินโรยให้ทั่ว อันนี้เพื่อนๆก็ได้แคคตัสที่สวยงามนะครับนำไปปลูกกลาง ตั้งไว้ในร่มก่อนนะครับ 7-10 วัน และหลังจากนั้นก็เพื่อนๆก็สามารถรดน้ำได้ 100% แล้วก็อยู่กลางแดด 100% เลยนะครับ หลังจากนั้นก็ จะทำการแตกหน่อมาให้นะครับเพื่อนๆ สวยไหมครับ เปลี่ยนกระถางง่ายๆแค่นี้ครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ